คลิปนี้เราจะมารีวิวการ์ดจอสำหรับการทำงานนะฮะ กับ RTX A2000 ครับ ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวตัว RTX A4000 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของ A2000 กันบ้าง หลายๆคนสงสัยครับว่าในส่วนของ NVIDIA RTX A2000 เนี่ยมันแตกต่างกับรุ่น GeForce RTX ยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็คือ NVIDIA Quadro นั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้เขาใช้ชื่อว่า RTX แล้วก็ A Series นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังงงครับ ก็มันคือ Quadro เก่านั่นเอง แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ชื่อนั้นแล้วนะในรุ่นใหม่ๆที่ออกมา ส่วน GeForce RTX ก็คือการ์ดจอการเล่นเกมนั่นแหละ ก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะแตกต่างกับตัว RTX A Series นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเน้นในเรื่องของการทำงาน แล้วก็มีแรมของการ์ดจอเนี่ยเป็นแบบ ECC Memory นั่นเอง อ่ะโอเค ตอนนี้เรามาถึงรุ่นน้องจาก A4000 ที่เราเคยทดสอบไปนะครับ กล่องอะเอาจริงๆหนักมาก ทั้งๆที่ข้างในเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยค่อนข้างเล็กมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันตัวเนี้ย A2000 เป็นแบบ Low Profile ด้วย Low Profile ที่ว่าเนี่ยมันจะเล็กขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่น เรามาดูเรื่องตัวกล่องแล้วก็ของที่เขาแถมมาให้ดีกว่าว่ามันมีอะไรต้องใช้บ้างนะครับ นี่คือตัวกล่องต้องบอกว่ามีน้ำหนักมากทีเดียวถึงแม้ว่าการ์ดจะเป็น Low Profile นะครับ ตัวกล่องหนักมากจริงๆ เปิดให้ดูข้างในแล้วกันว่าเขาบุมาเป็นอย่างดีเลยนะ ในส่วนของโฟมแบบเป็นโฟมตัดกันกระแทกการ์ดจอ เล็กมาก แล้วโฟมจะเป็นโฟมตัดเข้ารูป ตัวการ์ดแข็งมากครับตัวโฟม มันดูพรีเมียมมากเลยนะ Built by NVIDIA แค่แพ็กเกจก็หรูแล้ว แล้วก็พวกของ bundle จะอยู่ในซองนี้ฮะ นี่นี่ไง ก็เรามาดูของ bundle กัน หลักๆ แล้วก็จะมีคู่มือนะ แน่ๆแหละต้องมีคู่มือ แล้วก็ เราให้ดูส่วนสำคัญคืออันนี้ เนื่องจากว่าตัวการ์ดเป็น Low Profile เขาจะมีตัว plate แบบนี้มาให้ตัว bucket แบบนี้เพื่อเอาไว้เปลี่ยนสำหรับการใส่กับเคสธรรมดานะครับ คือสำหรับคนที่ใช้เคสไซส์ปกติเนี่ย คุณจะต้องเปลี่ยนใช้อันนี้นะครับ จะต้องมีน็อตแบบแฉกด้วยนะ และอีกส่วนหนึ่งคืออะแดปเตอร์อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยของเขาจะเป็นแบบมินิแบบนี้ฮะ ของตัวการ์ดนะ ตัวการ์ดมันจะเป็นพอร์ตแบบนี้ เออ แล้วออกเป็น display ครับ ฮะก็อันนี้คือหลักๆสำคัญสำคัญที่คุณจะต้องใช้ ต้องใช้เลยแหละ และนี่คือตัวการ์ด เนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือนิดเดียวเอง เออ เท่าเลยด้วยอะเท่าฝ่ามือเลยอะ แต่มันกินพื้นที่สองสล็อตครับมันจะอ้วนหน่อย เรียบๆแบบนี้เลยฮะพัดลม blower ตัวจิ๋วหนึ่งตัวสำหรับเป่าอัดและระบายออกที่ท้ายการ์ดนะฮะตรงนี้ เราดูที่ท้ายการ์ดแล้วก็ดูเลยมีทั้งหมดสี่ช่องเนาะ ในส่วนของ Mini Display Port นะครับ ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ แล้วก็อันนี้คือด้านหลังเต็มใบเลยนะ sink เป็นแบบ สมัยก่อนเลยนะครับเป็นแบบกล่องดินสอ แต่ตัวนี้กินไฟต่ำมากๆก็เดี๋ยวเราไปดูกันเขาจะมีพลาสติกอยู่นะตรงเนี้ย เขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้เนี่ยเราจะต้องรื้อออกด้วยนะประมาณนี้เดี๋ยวเรา จะต้องถอดเปลี่ยนอันนี้เห็นไหมไซส์มันคนละไซส์ มันคนละไซส์กัน ไม่ต้องกังวลครับใครที่มีเคสมาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ นะฮะก็เปลี่ยนใช้อันนี้ซะ เอาละเดี๋ยวผมจะติดตั้ง การ์ดจอตัวนี้ซึ่งวันนี้ผมจะมีการเอาไปเปรียบเทียบกับทั้ง เอ สี่พัน แล้วก็ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ด้วยนะครับมาดูเรื่องของการ Export ว่ามันแตกต่างกันยังไงก็เดี๋ยวเรามาทดสอบเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค ด้วยนะครับว่าการ Preview Playback เนี่ยทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกับตัว ไอ ห้า Gen สิบสอง นะ หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค เอาละเราติดตั้งแล้วก็ไปดูสเปคทั้งหมดกันดีกว่าครับ
มาตอนนี้ผมทำการติดตั้งตัวการ์ดจอลงไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เรามาดู System Spec ที่เราทดสอบกันในครั้งนี้ดีกว่านะกับ RTX A สองพัน เนี่ย ซี พี ยู ครับ เรายังคงใช้เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง นะ หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค ตัวนี้เป็น หกบวกสี่ core กับอีก สิบหก thread หรือว่า สิบ core สิบหก thread นั่นเอง อ่ะ ในส่วนของเมนบอร์ดครับ อ่า ก็ต้องขอขอบคุณทาง ASRock ด้วย ตัวนี้เป็น ASRock แซด หกเก้าศูนย์ Phantom Gaming สี่ เป็นตัว RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แน่นอนว่ารวมไปถึง พี ซี ไอ Express ด้วยนะครับ ที่เป็น ห้าจุดศูนย์ แล้ว เพราะฉะนั้น Memory เราก็จะใช้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ตัวนี้เป็น Corsair Dominator Platinum อาร์ จี บี สามสิบสอง กิก แผงละ สิบหก กิก บัส ห้าพันหกร้อย ก็ติดตั้งสล็อต สอง และ สี่ เรียบร้อย มาดูที่กราฟิกตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ก็จะมี สอง ส่วนก็คือ RTX A สองพัน ที่เป็นการ์ดจอแยก Low Profile ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็น Intel ยู เอช ดี Graphic ตัวนี้เป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วติดมากับตัว ซี พี ยู ของทาง Intel เลย ก็ช่วยในงานตัดต่อได้ดีมากนะสำหรับตัว ยู เอช ดี Graphic ใครที่ ซื้อ ซี พี ยู เนี่ยแนะนำว่าถ้าเอามาตัดต่อนะ ควรจะมี iGPU ด้วยนะครับ แล้วยิ่งคุณมีการ์ดจอแยกเนี่ย จะช่วยในการ Preview Playback ได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ เอาละก็อันนี้ส่วนของสเปคทั้งหมดมาดูที่การ์ดจอกันครับ GPU Z ในส่วนของรายละเอียด RTX A2000 เลยนะ ก็จะแสดง สอง อันเนะ เหมือนกัน ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ แต่เรามาดูที่ A2000 ตัวนี้ใช้ GPU จี เอ หนึ่งศูนย์หก ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกับ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ที่เป็นการ์ดจอ GeForce นั่นเองนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีตัวนี้เป็นเทคโนโลยี แปด นาโนเมตรนะครับ อ่า Shader หรือว่า CUDA สามพันสามร้อยยี่สิบแปด Memory Type จี ดี ดี อาร์ หก ชิป Samsung นะตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่า Memory Size ตัวเนี้ย หก กิก เพราะฉะนั้นตัว A2000 จะมี สอง รุ่นด้วยกันก็คือเป็นแบบ หก กิก และ สิบสอง กิก อ่า ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะสำหรับใครที่ต้องการ Memory Size ของการ์ดจอเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะอัปเกรดเป็น สิบสอง กิก แต่ตัวที่เราได้ทดสอบเนี่ย จะเป็นตัว หก กิก ซึ่งถ้าเกิดใช้งานทำงานตัดต่อวิดีโอทั่วๆไปถึงระดับ โฟร์ เค เนี่ย หก กิก ก็เพียงพอแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานได้แบบเต็มที่แค่ไหนเนาะ อันนี้คือในส่วนของ จี พี ยู Clock Memory แล้วก็ Boost นะฮะ เทคโนโลยีต่างๆติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะ รองรับการเชื่อมต่อจอแบบ Scale Resolution ใหญ่สุด แปด เค เลยนะ แบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ต่อได้ สอง จอจำนวน แปด เค เออ ถ้าเกิดแบบว่าต่อ สี่ จอเนี่ย ก็อาจจะลดสเปคลงไปอาจจะประมาณ ห้า เค สี่ เค ลดหลั่นกันไปนะครับ ได้ถึง สี่ จอเลย ก็ถือว่าสบายๆนะ จอใหญ่ๆ ความละเอียดสูงเนี่ย มาดูการใช้พลังงานนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรา capture ด้วยซอฟต์แวร์อยู่เนาะ ก็การใช้พลังงานใช้ไปเยอะเหมือนกันนะ ในการใช้โปรแกรม Capture เนี่ย ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ห้าเปอร์เซ็นต์ Memory ประมาณ ห้า กิกกว่าๆนะฮะ อ่า iGPU ยังไม่ทำงานเลย อ่ะ ลดลงมาละ ก็มันจะสวิงนิดนึงเนาะ ก็การใช้พลังงานตรงนี้ ก็มาดูว่าเดี๋ยวเราจะ capture ไปแล้วก็ ตัดต่อไปเลยดูว่ามันจะมีผลแค่ไหนนะ คิดว่าสบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่ตอน Export เนี่ยเราจะต้องปิด Capture เนาะ ซึ่งผลการ Export เนี่ยวันเนี้ยผมได้เทียบ เอ สี่พัน A สองพัน แล้วก็ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ไว้แล้ว ท้ายคลิปนะครับ มาดูว่าความแรงมันต่างกันแค่ไหน เอาละ ที่สำคัญ ที่น่าสนใจคือตัวเนี้ยกินไฟต่ำมากๆ สูงสุดคือ เจ็ดสิบ วัตต์เท่านั้น คือถ้า full load เต็มๆเลยเนี่ย กินไฟแค่ เจ็ดสิบ วัตต์เองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาการ์ดจอสำหรับการทำงานโดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็กินไฟต่ำๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์เลย ตัดต่อวิดีโอได้ถึงระดับ โฟร์ เค ใช้งานร่วมกับ Intel ยู เอช ดี Graphics เยี่ยมมากเลยนะ อุณหภูมิห้องตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ มาดู ซี พี ยู ครับ เย็นมาก เย็นมากๆ เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ สามสิบ แล้วกันนะตอนนี้นะ วันนี้จะมาทำการตัดต่อวิดีโอด้วย Premiere Pro แล้วก็มาดูว่า การใช้งาน Lightroom เนี่ยการ์ดจอตัวนี้มีผลในการทำงานหรือเปล่า เราเปิดโปรเจกต์มาแล้ว แต่ผมขอย้อนนิดนึง เราข้ามเรื่องรายละเอียดสเปคนะ Memory ตัวนี้ที่เป็นแรมของการ์ดจอเนี่ย ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นตระกูล GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ทั่วๆไปที่เป็นการ์ดเล่นเกมทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะเป็นแรมธรรมดาธรรมดา แต่อันเนี้ยเป็นแรมสำหรับงาน Workstation มันคือ ECC Memory นั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยมันจะช่วยเคลียร์ Error Code ในเรื่องของภาพนะ เพราะว่ามันเป็นแรมของการ์ดจอ ในการแสดงผลต่างๆเนี่ย มันจะช่วยเคลียร์ Error Code อยู่ตลอดเวลาทำให้การทำงานนั้นลื่นไหล ไม่ต้องคอยปิดโปรแกรมเปิดใหม่อะไรแบบนี้ มันอารมณ์คล้ายๆแรมของคอมพิวเตอร์แหละนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดโปรแกรมเยอะๆ แล้วมันเริ่มหน่วงๆ แรมมันประมวลผลไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดมาใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ในส่วนของการ์ดจอก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนหนึ่งที่สำคัญของตัวการ์ดจอตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ A Series นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ อาร์ ที เอ็กซ์ A Series เนี่ยมันก็คือ NVIDIA Quadro แบบเมื่อก่อนนะ ก็คือการ์ดสำหรับการทำงานออกแบบ Animation Render สามมิติต่างๆนะครับ แต่สมัยนี้เขาก็ใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ A Series ไม่ได้ใช้ NVIDIA Quadro แล้ว แต่ถ้าเกิดคนที่ทำงานมาเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้ว่า NVIDIA Quadro เนี่ยไม่สามารถปรับอะไรได้มากมายนัก แต่ตัวนี้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น สามารถเล่นเกมได้ดีขึ้น และสามารถปรับจูน Overclock ได้ด้วยนะครับ เนี่ย อ่ะ สมมุติกด Apply เห็นไหม นี่มาดูที่หน้า จี พี ยู Z เห็นป่ะ เมื่อก่อน NVIDIA Quadro มันดึงดึงดึงปรับ พอกด Apply ปั๊บ มันกลับค่าศูนย์เหมือนเดิม มันไม่สามารถปรับได้นะครับ ตรงเนี้ยสามารถปรับ speed อะไรได้หมดเลยนะ และอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ย มันสามารถเล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับเรื่องของราคาด้วยนะ เมื่อก่อน NVIDIA Quadro ราคาสูงมาก แต่เดี๋ยวนี้แหมสายคนที่เน้นในเรื่องของการทำงานงานกราฟิกต่างๆ งานออกแบบสามมิติต่างๆเนี่ยก็ยืดหยุ่นในการเอาไปใช้เล่นเกมหรือว่างานอื่นๆได้อีกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เรารีเซ็ตก่อน จบไปแล้วเรื่องของสเปค เรามาทดสอบกันจริงๆเลยดีกว่านะครับสำหรับ อาร์ ที เอ็กซ์ A สองพัน ตัวนี้ ทางซ้ายมือเพื่อนๆก็ดูไปได้เลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเนี่ย มันจะใช้พลังงานในการ capture อยู่แล้ว ตอนเนี้ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอะเฉลี่ยมันขึ้นขึ้นลงๆนะสำหรับการทำงานเนี่ยสบายอยู่แล้ว ลอง preview ช่วงที่เป็นรูปนะฮะพลังงานมันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะ เหลือๆอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย สบายครับ แต่ถ้า โฟร์ เค เนี่ยการใช้พลังงานจะเริ่มมากขึ้นแล้ว เราไปดูซีนที่เป็นแบบ capture จอ สอง เค ไว้ดีกว่า อันเนี้ยเป็นจอ สอง เค แล้วก็มาซ้อนเฟรมเอานะ อืม เห็นไหม ยู เอช ดี Graphic มาช่วยเยอะมาก ส่วน A2000 เนี่ย ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขึ้นมาอีกนิดหน่อย อ่า เนี่ยลากให้ดูเลย สบายครับ แน่นอน คือเอาจริงๆนะ ไม่ต้องมีการ์ดจอแยก แล้วใช้ Intel ยู เอช ดี Graphics อย่างเดียวก็ตัดต่อได้ครับ แต่ว่าเวลา Export เนี่ยมันจะช้าลงหน่อย อ่ะทีนี้ผมบอกวิธีเซตให้นิดนึงแล้วกัน เผื่อใครแบบว่าสงสัยนะ ไปที่ไฟล์นะครับ เลือก Project Setting General สำหรับคนที่มี iGPU แล้วก็การ์ดจอแยกนะครับ คุณควรมาดูตรงนี้ด้วย คือถ้าเกิดคุณเลือกให้มันเป็น OpenCL เนี่ย มันจะใช้พลังงานจาก Intel ยู เอช ดี Graphics แบบเยอะมากเป็นพิเศษอะ CUDA อาจจะน้อยนะครับในการ Preview นะ รวมไปถึงการ Export ด้วยก็ต้องคอยดูนะว่าเรา Export แล้วเราใช้ OpenCL หรือ CUDA ตอนเนี้ยเราก็เลือกเป็น CUDA ไว้ เอาการ์ดจอแยกมาทำงานเต็มๆไปนะครับ อ่ะก็เนี่ยฮะ สบายครับ ตอนเนี้ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ต้นๆเองนะครับ เอ smooth มากนะ อันนี้คือทำงานได้สบายครับ เดี๋ยวผมลองใส่กราฟิก คือมันจะมีผลเวลาเราลากพวกกราฟิกพวกนี้นะครับ เราลองเอาแบบคร่าวๆแล้วกัน เห็นไหมพอจังหวะเราดึงเนี่ยครับ ใครที่ตัดต่อวิดีโอแล้วเวลาเราเอา ซี จี มาแล้วก็ลากอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกมันหน่วงมันหนืดมากๆนะครับ นั่นแหละครับ คือผลจากกราฟิกการ์ดครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับ มันเกี่ยวกับการ์ดจอ เห็นป่ะ พอผมลากอย่างเงี้ย ขึ้นไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ว่าพอ preview อย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เห็นไหม แรมด้วยฮะ มีผลนะครับ อ่า สามสิบสอง กิก ตอนนี้ ยี่สิบ กว่ากิกแล้ว สมมุติเราอ่ะซ้อนขึ้นมาอีกสักอันหนึ่งนะครับ เห็นป่ะ มันทำให้เวลาเราปรับพวกนี้มัน smooth มากนะครับ คือถ้าปรับที่ตัว Control Panel มันจะช่วยช่วยได้ ก็คือมันจะกินสเปคต่ำลงหน่อยนะครับ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เออ มันจะไม่กินพลังงานเห็นป่ะ กินพลังงานน้อยอะ่ะ แต่ก็ smooth อยู่ แต่บางคนผมอะติดมาลากอย่างนี้ไง ไม่ต้องไปกด position อะไรตรงนี้ เราลากเลยครับ จิ้มแล้วลาก แต่ถ้าเกิดการ์ดจอมันแบบว่าไม่ถึงหรือว่าสเปคต่ำๆเนี่ย มันจะหน่วงกึกกระตุกเลยแหละกึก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 เลยอะรู้สึกได้นะครับ ก็เพื่อนๆวิธีแก้ปัญหาแก้ขัดไปก็มาปรับ position ตรงนี้แทนเนาะ อย่าไปกดที่ตรงนี้เมื่อก่อนมันทำไม่ได้นะ เมื่อก่อน Premiere Pro รุ่นเก่าๆเนี่ย ไม่สามารถมาจิ้มแบบนี้ได้อะเออ มันจะต้องลาก motion อย่างเดียวอะเดี๋ยวนี้อะไรๆมันก็ง่ายขึ้นครับ เราลอง Export ให้ดูดีกว่านะครับ มาดูว่าใช้พลังงานมากหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เรา preview แล้วมันใช้พลังงานนิดเดียวเออ Premiere ตอนนี้ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดแล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่เอามา test หน้าตา เปลี่ยนไปพอสมควรเลย แรก ๆ อาจจะยังไม่ชินนะ ในหน้า Export นะครับ ในในส่วนของวิดีโอนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องดูคือ Hardware Encode และ Software Encode ถ้าคุณเลือก Software Encode ซี พี ยู มันจะทำงานหนักนะครับ แล้วก็การ์ดจอก็ลดการทำงานลง เพราะฉะนั้นเลือก Hardware Encode ไว้นะฮะ ถึงแม้ ซี พี ยู แรง มันก็จะช้ากว่านะ จากที่ผมลองแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เราส่งข้อมูลไปยังโปรแกรม Adobe Media Encoder นะครับสำหรับการ Export โดยเฉพาะ เวลาเหมาะสำหรับแบบมีหลายงานนะ ส่งข้อมูลมาเพื่อ Export พร้อมๆกันไม่ต้องมานั่งกดทีละอัน มา นี่ฮะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกอ่ามันจะมีในส่วนของ CUDA และ OpenCL Software Only เพราะฉะนั้นหลายคนแบบว่า เอ้ย ผมก็มีการ์ดจอแยกทำไม render ช้าจัง ก็บางทีมันอาจจะค้างอยู่ที่ OpenCL นะครับ ให้เลือกเป็น CUDA ไว้นะครับ เพราะว่ามันมันก็จะใช้งานกับการ์ดจอแยกเนี่ยแหละ ปะผม run เลยแล้วกันนะ ปึ๊บ มาดูงานทำงานครับ ว่าอะไรจะทำงานเยอะมากน้อยแค่ไหน นี่ ผลที่มันเห็นชัดคือการ Export เนี่ยแหละ เพราะว่าตอน Preview Playback เนี่ย มันอาจจะไม่ต้องใช้การ์ดจอแยกอะไรมากมายนะครับ Intel ยู เอช ดี Graphics ก็เอาอยู่แล้ว แต่ตอน Export ครับ การ์ดจอแยกเข้ามาช่วยครับ ตอนนี้ไฟล์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะ เดี๋ยวเราไป test โฟร์ เค ด้วย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ย ตอนนี้ ถ้าเป็นซีนธรรมดาธรรมดาก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ก็ยังไม่ได้วิ่งเต็มร้อยอะ Memory ไป สิบหกถึงสิบแปด กิกแล้ว ซี พี ยู ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะ ทำงานเยอะขึ้น ความร้อนขึ้นมานิดนึง เป็น หกสิบ องศา อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า นะ ตอนนี้ ก็ถือว่าไม่ได้วิ่งเต็มร้อย ถือว่าทำงานได้เยอะกว่าตอน preview เยอะมากๆเลยอะเนี่ย มันประมวลผลมาแล้วเหลือประมาณ สาม นาทีนะ เราขอขยับไปเป็น โฟร์ เค ฮะ เราพยายามจะใช้โปรเจกต์เดิมๆนะ เพราะว่ามันจะได้เอาไปเทียบกับอันเก่าๆได้ เราเปิด sequence ให้ดูก่อน เพื่อความชัดเจน เป็น ยี่สิบห้า เฟรมครับ สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ ถ่ายจากกล้อง เอ เจ็ดสาม ครับ ใช้ ยู เอช ดี Graphic เยอะ อ่ะ การ์ดจอแยก เอ สองพัน มาทำงานแล้ว เวลาเราลากเร็วๆแบบนี้นะครับ ซ้อนเฟรมดูครับ ตอนนี้ เอ สองพัน ทำงานแล้วนะ ทำงานได้ดีขึ้นนะ เนี่ย อย่างที่บอก ถ้าการ์ดจอสเปคต่ำๆ คุณลากอย่างนี้ไม่ได้แน่ เนี่ย ยัง ยังเริ่มมีอาการนิดๆเลย เนี่ย ลากปื๊ดแรกอาจจะได้ แต่พอเริ่มลากถี่ๆฮะ มันจะค้าง เนี่ยบางคนถนัดอย่างนี้ไง แต่ถ้าเกิดใครสเปคต่ำๆ ก็ต้องมาลาก ลากแบบนี้เอา เออ เดี๋ยวลอง playback shot อย่างนี้ดูฮะ อ่ะ ลองดู ลากยาวๆหน่อย โอ้ iGPU พุ่งปรี๊ดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ ส่วน A สองพัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ ซี พี ยู สิบเปอร์เซ็นต์ Memory ยี่สิบเอ็ด แล้ว คือแนะนำว่าถ้าเกิดใครตัดระดับ โฟร์ เค เนี่ย ควรใช้แรม สามสิบสอง กิกนะครับ แล้วก็เรื่องแรมเนี่ย มันมีผลต่อการ Export ด้วยในเรื่องของระยะเวลานะ ไว้เดี๋ยวผมมาทำข้อมูลนำเสนอให้อีกทีหนึ่งนะครับ A สองพัน มีผลเวลาเราลากข้ามซีนแบบนี้ครับ มันจะค่อนข้างมีผลนะ เวลาเราตัด เราไม่ได้แบบ โอ้โห ปล่อย playback อย่างนี้อยู่แล้วนะ เราก็ต้องมีคัตตรง cutting ดึงนู่นนี่นั่น เห็นไหม มันก็จะแบบว่า smooth ขึ้นน่ะ เนี่ย เออ คือตัดได้สบายอยู่แล้วครับ เอาจริงๆนะ ถ้าเรื่องของการตัดต่อนะ แค่ preview playback แบบเนี้ย ไม่ต้องมีการ์ดจอแยกก็ได้ แต่แรมควรจะเป็น สามสิบสอง กิกอย่างน้อยนะครับ ถ้าตัด โฟร์ เค นะ แต่ว่ามันจะ export ช้ามากๆ อันนั้นคือข้อเสียเปรียบที่เราไม่มีการ์ดจอนะ ลองมาวาง text หน่อยไหม โอ้ พอวาง text ปั๊บ <laughs> กินเยอะเลยนะครับ โอ้ แต่ทำป๊อป ป๊อปอง pop-up อะไรได้สบายอยู่นะ keyframe อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เห็นไหม สบายครับ โอ้ยลื่นๆ smooth smooth เนียนๆฮะ โอเค ตัดได้ โฟร์ เค เหลือครับ แค่ A สองพัน ก็พอแล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาลองใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเข้าไปดูไหมกับ สี่ เค ว่ามันจะมีผลหรือเปล่านะครับ ใช้เอฟเฟกต์ที่แบบว่ามันจะต้อง render นะครับ อ่ะ อันเนี้ย คือเอฟเฟกต์ที่จะต้อง render มันจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ เพราะว่า เพราะฉะนั้นมันจะกินสเปคเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นป่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ ลองปรับดูครับ ให้เห็นชัดๆนะ มาดูกันฮะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงระหว่างปรับเอฟเฟกต์ก็ใช้พลังงานขึ้นเหมือนกันนะ ไม่น้อยนะ ลอง playback ครับ เริ่มรู้สึกได้ว่ามันมีอาการหน่วงๆนะ นี่ เนี่ย พอเรา preview เห็นป่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่มันก็ทำงานได้ครับ เนี่ย อ่ะ ลองลากดู เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยอะ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าใส่เพิ่มนี่อ่วมแน่เลยอะ ลองดีกว่า ว่าไหวไหมปั๊บ เอ้ย ยังได้อยู่ ขึ้นไป เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แต่เห็นไหม มัน preview ไม่ไหวนะฮะ ซึ่งถามว่าก็เป็นปกติครับ บางเอฟเฟกต์เนี่ยมันหนักมากจริงๆ ต้องคอย render นะครับ มันเกือบจะเป็นแบบ After Effects แล้วอะ แต่เนี่ยมันเป็นแบบสำเร็จรูปนะ แต่เวลา preview เนี่ยเห็นป่ะ มันใช้พลังงานเยอะมาก คือถามว่า โอ้ยอย่างนี้มันก็ไม่แรงสิ ผมบอกเลยว่าปกติ ถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์ที่มันเป็นสำเร็จรูปแล้วแบบว่าใช้พลังงานเยอะแบบนี้ เออ ปกติแล้วพวกงานพวกนี้เขาจะทำกับ After Effects นะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันมาประยุกต์ใช้กับ Premiere Pro มันค่อนข้างกินสเปค จริงๆทำ After Effects ก็กินสเปคเหมือนกัน แต่ว่ามันจะหนักไปเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ แต่พอมันมาสำเร็จรูปแบบนี้ มันก็เลยใช้พลังงานการ์ดจอเยอะนะครับ ซึ่งเป็นปกติครับ มาดูการ Export กัน เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนของ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี มาดู โฟร์ เค กัน ก็พอๆกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เลยนะ อืม มันใช้พลังงานไม่ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการ Export นะ เออ ประมาณ เจ็ดสิบ กลางๆ แต่นิ่งมากนะ ทำไม โฟร์ เค นิ่งกว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี อีกนะครับ ในส่วนของการใช้พลังงาน เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบการ Export ดีกว่า ระหว่าง เอ สี่พัน เอ สองพัน แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เอาล่ะ เรามาดูที่ผลการ Export กันบ้างนะครับ ทางซ้ายสุดคือใช้งานร่วมกับ เอ สี่พัน ตรงกลางคือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ และขวาสุดคือ เอ สองพัน เพราะฉะนั้นจากที่เห็นผลการทดสอบนะครับ เอ สองพัน จะใช้เวลานานที่สุด ซึ่งอันเนี้ยเป็นโปรเจกต์ในส่วนของ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ กับโปรเจกต์ที่เราได้มาทดสอบ Preview Playback เมื่อสักครู่แหละ ห่างกันหลักวินาทีนะ ขยับมาที่ระดับ โฟร์ เค กันบ้างนะครับ ก็ยังคงเดิมครับ ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ เอ สองพัน เนี่ย สี่ นาที ยี่สิบห้า วิ ถ้าเปรียบเทียบกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ก็ สาม นาที สี่สิบเจ็ด วิ ต่างกันราวๆประมาณ สี่สิบ วินาทีเนาะ หลายคนบอกว่า อ้าว ถ้า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Export ได้เร็วกว่าก็ใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ดีกว่าไหม ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถึงแม้ว่า เอ สองพัน จะ Export ได้ช้ากว่าในเรื่องของระยะเวลานะ ทีนี้เราต้องดูเรื่องของการทำงานของเราด้วยว่า เอ้ย เราใช้เล่นเกมเป็นหลักหรือทำงานเป็นหลัก ถ้าทำงานเป็นหลัก เอ สองพัน ก็ถือว่าตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณเล่นเกมเป็นหลักก็ควรจะไป อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ทำงานเป็นรองอะไรแบบนี้ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมใช้ A Series ใช้ เอ สี่พัน เหมือนกัน หลายคนถามว่าแล้ว เอ สองพัน มันจะดีกว่ายังไงล่ะ สองส่วนเลยนะครับ ที่ผมอยากจะบอก หนึ่ง กินไฟต่ำมาก เจ็ดสิบ วัตต์เท่านั้นในการ Full Load สอง คือ มี Memory แบบ ECC ในส่วนของ Graphic Card นะ มันดียังไง มันช่วยในการเคลียร์ Error Code มันทำให้เวลาคุณทำงานบางทีเนี่ย ไปเจอไฟล์อะไรแปลกๆ หรือไฟล์ที่โหลดมาต่างจากต่างที่ต่างเว็บอะไรแบบเนี้ย มันจะเกิด Error ได้ เพราะว่า Footage มันไม่ได้ถูกแปลงมาให้เป็น format เดียวกัน เนี่ย ถ้าเกิดคุณใช้ตัวตระกูล RTX A Series ก็โอกาส Error มันก็จะเกิดขึ้นได้น้อยกว่า ส่วนผมสายตัดต่อผมแนะนำว่าถ้าคุณทำงานเป็นหลักเลยเนี่ย ใช้ RTX A Series ไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมแถมให้ในเรื่องของการทำงานกับรูปภาพด้วยโปรแกรม Adobe Lightroom ตัวนี้ผมใช้เวอร์ชัน Classic นะครับ เรามาดูครับ จี พี ยู ตอนนี้วิ่งประมาณ ยี่สิบ ปลายๆเนาะ เพราะว่าเราเปิดโอ้หน้าต่างไว้เยอะเลย ไม่ว่าเป็น Premiere Pro Encode แล้วก็มาเปิดในส่วนของ Lightroom เรามาดูกันว่าตัวกราฟิกการ์ดจะมีผลไหมสำหรับตัว RTX A สองพัน นะว่ามันใช้พลังงานการ์ดจอหรือเปล่านะครับ เราลองปรับปรับอะไรให้ดูนะ ผมไม่ได้ใช้งาน Lightroom เป็นหลักนะ ส่วนมากแค่แก้แก้แสงสีเท่านั้นแหละนะครับ ก็เรามาลองทำให้ดูก่อน เผื่อใครที่กำลังสนใจตัวนี้แล้วก็ใช้งาน Lightroom เป็นหลักเนี่ย มันมีผลมากน้อยแค่ไหนครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ผมจะได้ตัดสินใจถูกนะตอนนี้ผมบอกเลย อ่า เราเอาให้ดูนะ คือแทบจะไม่มีการใช้พลังงานจากการ์ดจอเลยตอนนี้ เนี่ย เนี่ยลองดึงสีกระชากกระชาก มันไม่ได้ใช้พลังงานการ์ดจอครับ มันใช้ ซี พี ยู ฮะ เห็นป่ะ บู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  ซี พี ยู หกสิบแล้วครับ เออ เพราะฉะนั้นเอางี้เลยสรุปง่ายๆ ใครทำงาน Lightroom เป็นหลัก คุณไปโฟกัสเรื่อง ซี พี ยู กับ แรม แต่ถ้าเกิดใครทำงานสายตัดต่อวิดีโอก็โฟกัสเรื่องการ์ดจอ เท่านี้แหละฮะ ง่ายๆ จบไปแล้วนะครับกับ RTX A สองพัน นะครับ จากแบรนด์ NVIDIA นั่นเองก็สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาการ์ดจอเพื่อเอาไปใช้ในการทำงานโดยเฉพาะเล่นเกมเป็นรอง ก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น RTX A สองพัน หรือว่า สี่พัน ตัว A สองพัน เนี่ย เน้นในเรื่องของการทำงานเป็นหลัก การเล่นเกมเป็นรอง แต่ต้องบอกว่ามันก็ดีกว่า NVIDIA Quadro เมื่อก่อนเยอะมาก เพราะว่า NVIDIA Quadro เมื่อก่อนเนี่ยถูกล็อกสเปคไว้หมดเลย ไม่สามารถปรับจูนอะไรได้ แต่ RTX A Series หรือ A สองพัน ตัวนี้ปรับ เอ็ม เอส ไอ Afterburner ได้ หรือว่าปรับ Overclock ได้นั่นเอง ปรับไฟได้ ปรับ Core Clock ปรับ Mem Clock ได้ เออ มันก็เหมือนกับการ์ดเกมแล้วอ่ะ แต่
คุณจะได้ แรมการ์ดจอแบบ ECC มันจะช่วยในเรื่องของการทำงานที่ติดต่อกันนานๆนะครับทำให้ไม่เกิดการ error ไม่เกิดการหน่วง ไม่ต้องปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดใหม่อะไรแบบนี้นะฮะคือเหมาะกับการทำงานนั่นเองนะครับ ก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่าเราเน้นในเรื่องของการทำงานหรือว่าเล่นเกมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ฝากด้วยนะครับ channel ของเรานำเสนอเกี่ยวกับการรีวิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็รวมไปถึงคอมพิวเตอร์สำหรับการตัดต่อนะว่าควรใช้สเปคไหน อุปกรณ์ส่วนไหนมีผลต่อการตัดต่อวิดีโอบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ